สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำคลิปนี้หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมาหลายวันนะครับ ช่วงนี้อาการ อาพาธนะครับ <laughs> เริ่มดีขึ้นนะครับ หลังจากที่เป็นไข้หวัดเนื่องด้วยสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ ทุกท่านก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาอัปเดตนะครับบอนสีว่าที่ทำการแยกหน่อไปแล้ว แล้วก็ที่ผ่าไว้มีต้นไหนที่พอจะมีจำนวนแล้วบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ไล่จากตู้สุดท้ายนะครับ ตู้อนุบาลตู้สุดท้ายนี้นะครับ ว่ามีต้นไหนพอที่จะ เจริญเติบโตแข็งแรงแล้วบ้างนะครับ มาอัปเดตให้ชม โอ้ สูงมากนะครับ นี่กระถาง4นิ้วนะครับ กระถาง4นิ้ว แต่ต้นนี่คือสามารถลงกระถาง10นิ้วได้เลย นะครับ ต้นใหญ่แล้วเนี่ยครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับ หน้าอันนี้แบบด่างแบบออกเปรอะๆครับเนี่ยจะเป็นสีเปรอะๆนะครับ สีแบบ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เข้มๆหน่อย นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสีพื้นๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ทรงใบที่ น่าจะโตไปนี่คือแข็งแรงแน่ๆนะครับเนี่ย ใบ ยาวแล้วก็ก้านแข็งแรง มีลูกแล้วด้วยนะครับเนี่ยกระถาง4นิ้วเอง นะครับ แต่มีลูกแล้ว แล้วก็จะมี ประเภทบอนกาบอันนี้ก็จะเอาไว้ดูว่าโตไปแล้วเขาจะออกหน้ายังไง นะครับ แต่ว่าดูลักษณะแล้ว น่าจะมีอนาคตอยู่ต้นนี้นะครับ นี่สีใบใหม่นี่สีเริ่มมาแล้ว สีคล้ายๆกับเทพนาคาเลยนะครับ สีแต่ว่าเรื่อง แข้งนะครับ เรื่องแข้งนี่ก็จะเหมือนกับ อรุณชนะอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเรื่องปีกเรื่องแข้งจะคล้ายๆ ปีกจะใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นลูกไม้ขาวนะครับ ลูกไม้ขาว <coughs> นี่ก็ลูกไม้นี่ลูกไม้ชมพูหน้าชมพู นะครับนี่ ตอนโตเนี่ยจะเริ่มออกด่างให้เห็นแล้วนะครับ แล้วก็จะกัดสีชมพูเนี่ย อันนี้เริ่มโตขึ้นมาหน่อย สีจะออกอย่างนี้เลยนะครับ ลูกไม้ ไซส์นี้เริ่มโตแล้วสามารถลงกระถาง6ได้เลย รากเดินดีมากนะครับ รากเดินดีมาก แต่อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ลงกระถางใหม่นะครับ เป็นลูกไม้ที่ผ่า ต้นแม่สวยมากนะครับ เป็นสีออกแบบ ลูกไม้ด่างเปรอะนะครับ สีเปรอะ เข้มๆชมพูออกได้หลายหน้ามากนะครับ แต่ว่าสวยงามมาก นะครับ อันนั้นจะเป็นโคราคะแยกหน่อนี่แยกหน่อ ต้นโตแล้วนะครับนี่โคราคะเทวี นะครับ โคราคะเทวี โอ้จริงๆตู้นี้ก็มีหลายๆต้นโตขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็หน้าสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ ลูกไม้นี่ก็น่าสวยเยอะนะครับเนี่ยต้นนี้ก็แยกจากหน่อที่คัดไปเขามีหน่อก็เลยคัดออกมานี่ก็น่าสวยเห็นไหมครับนี่ เนี่ยให้สีสวยงามมากด่างแบบเหมือนด่างคล้ายๆการให้สีคล้ายๆนพเก้าเลยนี่สีมิ้นท์นะครับพวกนพเก้าเจ้าจักรพรรดิและนี่ยิ่งกัดชมพูมาแล้วเนี่ยหน้ามาแล้ว เนี่ย เริ่มให้หน้าที่ สวยขึ้นนะครับหน้าเทพเลย นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไป นะครับลูกไม้นี่มีอะไรให้ ลุ้นได้ตลอดเวลานะครับสีเข้มๆข้างในก็มี อันนี้ก็บอนกาบนี่ บอนแข้งเห็นไหมครับบอนแข้ง อันนี้สีออกเข้มๆนะครับนี่แล้วก็มีบอน นี่ก็น่าจะออกกาบเหมือนกันนะครับ อันนี้สาย dark เลยนี่สาย dark นะครับโอ้มีหลายหน้าหลายต้นที่ อนาคตไกลนะครับ สวยงามนะครับสวยงาม ใคร รับชมคลิปนี้แล้วสนใจก็สอบถามได้นะครับสอบถามได้ นะครับมีหลายๆต้น เดี๋ยวให้มาดูตู้นี้ว่าจะมีหรือเปล่า อ๋อตู้นี้ก็จะเป็น อันนี้เก็บไว้ตั้งแม่นะครับหน้าสวยมากนะครับเจ้าจักรพรรดิหน้าชมพูด้วยนะครับหน้าชมพูปกติเราจะเห็นแต่หน้าขาว นะครับนี่อันนี้เป็นหน้าชมพู นะครับเจ้าจักรพรรดิหน้าชมพูตอนนี้บอนสีที่ออกโทนแบบหน้าชมพูนี่ มาแรงนะครับมาแรงและเป็นที่นิยม นะครับนี่หน้าแบบนี้เราก็เห็นกันเยอะนะครับแต่ว่า อันนี้จะออกทั้งเหลืองชมพูนะครับเนี่ยอย่างใบเนี้ยล่าสุดนี่ออกเหลืองมาเลย นะครับ ด่างเหลืองแล้วก็ด่างชมพูสวยมากนะครับเนี่ย สีหวานมากนะครับเจ้าจักรพรรดิ อันนี้ก็เอาไว้ตั้งแม่อีก นะครับอยู่ในตู้นี้ อันนี้เทพอักษรานะครับเทพอักษราโตแล้ว แล้วก็มีต้นเล็ก อันนั้นเพชรเมืองน่านแล้วก็เพชรเมืองนนท์อยู่ด้วยกันนะครับเมืองน่านกับเมืองนนท์อยู่ด้วยกัน นะครับสีกาญจนาก็เริ่มโตแล้วนะครับนี่ ด่างชมพูนะครับเห็นไหมด่างชมพูนี่ก็กำลังเป็นที่นิยม นะครับอันนี้อัปสรสวรรค์ แล้วก็นางฟ้าจำแลงเนี่ยอยู่ด้วยกัน นะครับอยู่ด้วยกัน อันนี้มหาบัณฑิตนะครับมหาบัณฑิต ก็จะเป็นบอนด่างเหมือนกันนะครับบอนด่างบอนปลาย เนี่ยนะครับมหาบัณฑิต เนี่ยหน้าประมาณนี้นะครับมหาบัณฑิต ใบ เกือบจะออกใบกลมนะครับอันนี้พรเจ้าสัว นะพรเจ้าสัวนี่ก็ให้สีสวยเหมือนกันเนี่ยนะครับ ด่างขาวชมพูอันนี้ด่างฮาร์ปเลย ด่างฮาร์ปแล้วก็แดง นะครับพรเจ้าสัวอันนี้เจ้าปอแก้วหน้าเขียวนะครับหน้าเขียวจะเป็นอย่างนี้ นะครับหน้าเขียวแต่นี่หน้าชมพูเห็นไหมครับ สีชมพูนี่สวยมากเลยนะครับ เหมือนซากุระเลยนะครับ เหมือนปลาคาร์ฟนะครับเหมือนปลาคาร์ฟนี่ หน้าชมพูสวยมากนะครับ สวยมากหน้าชมพูเนี่ย อันนี้เป็นอรุณชนะนะครับ อรุณชนะนี่ แล้วก็นำโชคนี่นำโชคป้ายสวยงามมากนะครับ ต้นนี้นำโชคเป็นไม้แยกหน่อด้วยนะครับ ต้นนี้ นำโชคชื่อดีเป็นมงคลนะครับ สวยงาม ส่วนอันนี้เป็นไข่มุกอันดามันกำลังกัดสีแล้วนะครับ ตอนย้ายลงกระถางเนี่ยลงใบเดียวนะครับ ดึงออกหมดเลยใบที่เหลือ เพราะว่าเขาเฉา ตอนนี้ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ประมาณ5ใบ6ใบได้นะครับ5-6ใบได้นี่ ไข่มุกอันดามันนะครับ ต้นนี้ ส่วนต้นนี้จะเป็น สุนทรภู่นะครับ สุนทรภู่ต้นนี้ นะครับ นี่ก็มีหลายๆต้น นะสุครีบจัดทับ อันนี้ก็เป็น หนุมานเผาลงกานี่โตแล้ว นะครับ โตแล้ว เดี๋ยวเรามาดู ตู้ถัดไปนะครับ อันนี้ปิดไว้ก่อน ครับนี่ เราก็ใช้ คลิปหนีบไว้นะครับ เป็นตู้อนุบาลนะครับ ตู้อนุบาลไซส์กำลังพอดีนะครับ ประมาณ ไซส์กว้าง 60 ยาวเมตร 20นะครับ ใครสนใจ ก็ลองนะครับ ลองเอาไปใช้ดู ลองเอาไปทำดู ออกแบบดูได้นะครับ เราสามารถทำได้เอง นะครับ ตู้นี้ก็จะเป็น อันนี้ปีกกินนารีเริ่มโตแล้ว เหลือไม่กี่ต้นแล้วนะครับ แต่ปีกกินนารีตอนโตสวยมาก ใบหนาแข็งแรงนะครับ ปีกกินนารีบอนเก่าก็จริง แต่มีความสวยมาก แล้วตอนนี้ บอนเก่าบอนโบราณ โดยเฉพาะโทนสีเข้มๆ แดงๆเนี่ย คนก็กำลังตามเก็บสะสมกันหลังจากที่เงียบหายไปนาน ตอนนี้ก็หันกลับมา สนใจกันเยอะขึ้นนะครับ บอนเก่า นะครับ ยิ่งต้นไหนที่กัดสีแล้วนี่ คือพร้อมตั้งแม่ได้เลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่ ไม่ว่าจะเป็นไก่ ราชาวดี ไก่ ตัวงาม แต่นี่ไม่แน่ใจว่าจะเป็นไก่ราชาหรือไก่เดชากันแน่ <laughs> แต่เหมือนไก่ราชาวดีอยู่นะครับ กัดหน้าชมพูแล้ว นะครับ ต้นนี้หน่อใหม่มาอีกแล้วนี่ แต่ก็ต้องรอให้เขาโตกว่านี้ก่อนเห็นไหมครับ หน่อเล็กๆอยู่ข้างล่าง ต้องรอให้เขาโตก่อน เพราะว่ากลัวว่า ถ้าแยกตอนนี้กลัวจะเผือกนะครับ เพราะว่ามีอยู่ต้นหนึ่งเนี่ยยุบไปแล้วเห็นไหมครับ ไม่เห็นแล้ว เพราะว่าแยกออกมาแล้วเขาเผือก นะครับ โอกาสรอดก็น้อยนะครับน้อยมากๆ อันนี้เราก็เอาไว้ตั้งแม่เหมือนกันนี่ก็เผาลงกาเห็นไหมครับ เผาลงกานี่ ต้นนี้ รอวันเจริญเติบโตนะครับต้นนี้ อันนี้จะเป็น มิ่งมเหสีแยกหน่อทั้งนั้นเลยนะครับนี่แยกหน่อทั้งนั้นเลย เนี่ยกำลังแทงใบใหม่ออกมาเนี่ย อันนี้มันเป็นใบตอนแยกหน่อมันก็จะไม่สวยนะครับ แต่ว่าใบใหม่ออกมาเนี่ย สวยงามนะครับเนี่ยหลอดใหม่ก็เริ่มมาแล้วนี่ มิ่งมเหสีนะครับมิ่งมเหสีบอนเก่า แล้วก็มีพระนครหน้าแดงๆแบบนี้ น่ารักมาก อันนี้เป็นหน้าเขียว เป็น พระนครหน้าหลุดเขียว อันนี้หน้าแดง นะครับ แล้วก็มีกระบี่นายร้อยนี่ กระบี่นายร้อยบอนใบไผ่บอนด่างนะครับ ก็ยังตามเก็บกันอยู่ นะครับ ที่นี่จะเป็นแยกหน่อนะครับ แยกหน่อทั้งหมดเลยกระบี่นายร้อย เพราะว่าเป็นบอนด่างนี่เราก็ เน้นแยกหน่อมากกว่านะครับ ก็ยังมีสอบถามกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ จริงๆใคร อยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็ไลน์ส่วนตัวได้นะครับ 080 808 8684 นะครับ สอบถามดูได้ว่าตอนนี้มีต้นไหนบ้างหรืออยากจะเข้าไปสนทนาในกลุ่มนะครับ ก็ เบอร์นี้เลยนะครับ 080 808 8684 โอ้ตู้นี้อันนี้เป็นหน่อสัจธรรมนะครับ อันนี้คือหน่อของสัจธรรมแยกออกมาจากต้นแม่นะครับ ต้นแม่ก็มีหน่ออีกแล้วตอนนี้ นะครับ อันนี้คือสัจธรรม นะครับ สัจธรรม แล้วก็อันนี้เป็นชินบัญชรเนี่ยต้นเริ่มสูงแล้ว นะครับ โยมฝากเลี้ยงไว้โตแล้วเนี่ย แล้วก็ <laughs> สีมหาโพธิ์เนี่ยก็กัดชมพูแล้วนะครับ สีมหาโพธิ์นะครับ อันนี้ชินบัญชรนะครับ สัจธรรม อาจารย์มั่นนะครับ อาจารย์มั่นก็เป็นไม้แยกหน่อเหมือนกัน นะครับ อาจารย์มั่น อันนี้ก็น่าจะเป็นสัจธรรมอีกเหมือนกันนะครับ แล้วก็หลวงพ่อพูนเนี่ย หลวงพ่อพูนเป็นบอนใบไผ่นะครับ บอนใบไผ่ตัวนี้ก็กำลังโต แต่ต้นนี้โตแล้ว เป็นชุดเดียวกันนั่นแหละครับ แต่ว่าอันนี้จะลงกระถางก่อน ก็จะโตเนี่ยใบยาวแล้วนะครับ ใบยาวแล้วแล้วก็เริ่มกัดชมพูแล้ว นะครับ หลวงพ่อพูนมี อันนี้เป็นหน่อกำลังงอกใหม่เห็นไหมครับนี่กำลังงอก แล้วก็ตัวนี้มา2ใบแล้ว วันพฤหัสบดีนะครับ วันพฤหัสบดี นะครับ โอ้อันนั้นมีลูกแล้วเนี่ย พญาราชพฤกษ์นะครับนี่มีลูกแล้ว พญาราชพฤกษ์นี่เริ่มกัดสีเยอะแล้วเนี่ย นะครับ กัดสีสวยเหมือนกันพญาราชพฤกษ์นะครับ อันนี้ก็เริ่มโตแล้ว นะครับ นี่ก็โตมากแล้ว อันนี้จะลงกระถางใหญ่เลย นะครับ ชินบัญชรหน้า อันนี้เป็นหน้าเข้มเลยก็คือหน้าม่วงเส้นดำ นะครับ จะสวยงามมาก เวลากัดก็คือม่วงทั้งใบนะครับ เพราะว่าแม่เขาสวยงามมาก นะครับ สวยงามมากๆ นี่ปีมะโรงใครที่รอ อันนี้เป็น ปีมะโรงนะครับนี่ใบ แรกออกมาก็กัดสีชมพูมาเลย สวยงามมากนะครับ ตอนนี้แยกออกมาได้ 4 ต้นนะครับนี่ต้นที่1นะครับต้นที่ 1ต้นที่ 2 หลอดใหม่กำลังมา ต้นที่ 3 หลอดใหม่กำลังมาโอ้อันนี้หน้าแบบชมพูเลยนะครับ ชมพูขาว นะครับปีมะโรงนะครับ อันนั้น2ใบแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่โตมาก นะครับ นี่ปีมะโรง จริงๆบางคนก็ เหมือนว่าจองไว้ฝากเลี้ยงไว้นะครับ ฝากเลี้ยงไว้ก็มี นะครับ แต่อันนี้ชินบอลชอนนี่จะเอาไว้ตั้งแม่ต่อ เพราะว่าเขาโตแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เริ่มมีสีออกมาแล้ว เริ่มมีสีแดงสีอะไรออกมาแล้ว ส่วนอันนี้จะเป็นเทพสิงขรเนี่ยครับเทพสิงขรให้ดู นี่คือหน่อนะครับ หน่อเทพสิงขรตอนนี้เริ่มโตแล้ว เทพสิงขร นะครับ เริ่มโตแล้ว สวยนะครับ เป็นบอนมีแข้งนะครับ เป็นบอนมีแข้งแล้วนะแข้งก็มาแล้ว แข้งมาแล้ว เป็นบอนกาบมีแข้งด้วย นะครับ แล้วที่ข้างๆกันนี้ ว้าว นี่ ฮาร์ปเลย สวยมากเทพสายรุ้ง คือเราผ่าชิ้นใหญ่แล้วหัวของเขาเนี่ยสมบูรณ์มากนะครับ สมบูรณ์มากๆ แล้วเวลา ใบแรกออกมานี่ก็คือไม่หลุดเลย ดูสี นี่ใบแรกนะครับ ดูความเล่นสีการไล่สีดูเส้นที่ตัด มีเส้นเขียวๆตัดบนพื้นเหลืองอย่างเงี้ยนะครับ สวยงามมาก นะครับ เทพสายรุ้งเทพสมชื่อมากสำหรับ บอนต้นนี้ ก็ยังสอบถามกันเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าคือให้เขาแข็งแรงก่อน อันนี้ก็มีคนจองไว้แล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องรอให้แข็งแรงกว่านี้ก่อนนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ เนี่ยอันนี้อาจจะไล่น้อยกว่าต้นแรกนะครับ แต่ว่า สีก็ไม่หลุดนี่สีแบบกระจายเป็นสายรุ้งนะครับ สมชื่อมาก ส่วนต้นนี้ก็กำลังแทงหลอดขึ้นมา ส่วนต้นนี้ก็ เดี๋ยวดูหน้า โอ้โหนี่อันนี้ก็น่าสวย น่าสวยนะครับ นี่ มาแล้วมีเขียวมีแดง นี่ แล้วมีหลอดใหม่ออกมาแล้วด้วย นะครับสำหรับเทพสายรุ้งต้นนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเข้าเฝ้านะครับนี่หน้าชมพูเลย นะครับหนุมานเข้าเฝ้า นะครับว่าหลายๆต้นก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นมาเยอะนะครับ ที่ ไม่ว่าจะเป็นแยกหน่อไม่ว่าจะเป็นการผ่า นะครับ ตอนนี้ก็โตขึ้นเยอะเลย นะครับ แล้วก็ อีกตู้หนึ่งเดี๋ยวมาดูตู้นี้ มาดูว่า มีต้นไหนโอ้โห ในตู้นี้ก็จะมีทั้งแยกหน่อทั้งผ่านะครับ อันนี้มี2ต้น ดูราก จริงๆลงกระถางใหญ่ได้แล้วนะครับอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้หน้าแบบนี้เป็นลูกไม้ นะครับ อันนี้เป็นนางมณีวาสนาแยกหน่อสีสวยละ นี่เป็นไม้แยกหน่อสีสวยแข็งแรง นะครับแล้วก็ อันนี้เป็น หัวใจมังกรนะหัวใจมังกร โยมก็ถวายมาไว้ให้ ตั้งแม่นะครับ อันนี้จะเป็นยอดมงกุฎ หน้าเหลืองกับหน้าขาว ดูโอ้โห แต่คิดว่าน่าจะรอดนะครับน่าจะรอดนี่ แต่อันนี้ขาว ขาวชมพูอันนี้ เหลืองแดง นะครับ สำหรับยอดมงกุฎ นะครับทางนี้ก็จะเป็น พวกทุ่งนเรศวรอันนี้นี่ตอนนี้ก็เริ่มมี หลายๆต้นมาแล้วทุ่งนเรศวร นะครับนี่ อันนี้เป็นคุ้มทรัพย์นะครับคุ้มทรัพย์ด่าง อันนี้ก็ยอดมงกุฎเนี่ยโตละ เนี่ยต้นนี้ก็คือตั้งแม่ได้แล้วนี่ยิ่งโตเลยนะครับ อันนี้หงสุวรรณบอนเก่าที่ หลายๆท่านก็มีกันแล้วแต่ว่าสีสวยมากเห็นไหมครับนี่ ขาวแดงตัดกันสวยงาม นะครับแล้วก็มีหลายๆต้นนะครับอันนี้น่าจะเป็น เขียนชื่อไว้หรือเปล่า บางทีแยกหน่อไว้ก็ลืม นะครับ เดี๋ยวรอเขาโตกว่านี้ก่อน แต่ก็คิดว่า น่าจะ ไม่ยอดมงกุฎก็เศรษฐีพันล้านนะครับ อันนี้จะเป็นหน่อหัตถเทพนะหัตถเทพเนี่ย ใบเล็กๆมาแล้วนะครับใบเล็กๆมาแล้วนี่ หัตถเทพ นะครับแล้วก็ยังมี มหาเศรษฐีนะครับ อันนี้เป็นหน่อเหมือนกัน นี่คือหน่อมหาเศรษฐีนะครับ ชื่อดีเป็นมงคลเนี่ยเป็นบอนป้ายนะครับป้ายแดง ป้ายแดงแล้วดูนี่นี่อีกหน่อหนึ่ง นี่ด่างออกมาแล้วแล้วก็นี่ป้ายแดงแล้วด้วย นะครับมหาเศรษฐี อันนี้สุดรักนะครับสุดรัก จากแยกจากแม่ด่างนะครับแยกจากแม่ด่าง นะครับสุดรักอันนี้น่าจะเป็นมิ่งมเหสี นะครับแล้วก็นี่องคุลีมาหน้ากัดสีละกัดสีแดงแล้วนะครับ อันนี้อุบลจังหวัดอุบลนะครับจังหวัดอุบลแล้วก็มี นางกิรินีนะครับนางกิรินีเทวี นะครับเศรษฐีสุพรรณ นะครับอันนี้ไกรทองประเสริฐกำลังกัดสี ไตรภพเนี่ยไตรภพก็แยกหน่อสีชมพูเลย นะครับกัดสีสวยนะครับนี่ จริงๆเขาจะออกหน้าแบบนี้นี่ตอนโตเนี่ยจะออกขาวๆเม็ดแดงๆแต่นี่กัดชมพูด้วยนะครับ มีหน้าชมพูด้วยสำหรับไตรภพ นะไตรภพ อันนี้มี2ต้น นะครับ เดี๋ยวเอาไว้แยกทำจำนวนตั้งแม่นะครับ เพราะเป็นบอนเก่าหายากตอนโตนี่สวยมากต้นนี้สวยงามมาก นะครับ สำหรับ ศรัทธาศูนย์นะครับเป็นบอนเก่าหลายๆท่านก็อาจจะมีแล้วแต่ว่า อีกหลายท่านเลยนะครับ อีกหลายท่านเลยที่กำลังตามหาอยู่ศรัทธาศูนย์สวยงามมากนะบอนเก่า นะครับ นี่หลายๆต้นก็มีพัฒนาการที่ เจริญเติบโตขึ้นเยอะเลยนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้อัปเดตมาหลายวันนะครับ เนื่องด้วย เนี่ยแหละครับ ตามที่ได้ยินเสียงก็คือเป็นหวัดนั่นเองนะครับหวัดลงคอนะครับ ตามสภาพ อันนี้ก็จะเป็นพวกลูกไม้ แล้วก็เป็นพวกหงสุวรรณหรือว่าบ่อเงินเนี่ย คือไม่ได้ ย้ายออกจากกระถางนี่เลย คืออยู่แทบจะครบปีแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าเรามันหลายตู้นะครับ ตู้นี้ก็ อบไว้จนเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นลูกไม้ด้วยนะครับ นี่ก็ลูกไม้ อันนี้เป็นชิ้นผ่า นะครับ ชิ้นผ่า เดือนกรกฎาคมนะครับ เดือนกรกฎาคมเนี่ยเริ่มมาแล้ว เริ่มงอกแล้ว นะครับ ใครเกิดเดือนกรกฎาคม นะครับ เดี๋ยวรอ ตับเดือนก็ทยอยทำจำนวนไปเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ตู้นี้ โอ้โห มาแล้วไม่ได้เปิดหลายวัน นะครับ มีทั้งเนี่ยเพาะเมล็ดด้วยแล้ว ผ่าไว้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นคุ้มทรัพย์หน้าแดงนะครับ อันนี้คุ้มทรัพย์หน้าแดงนี่ก็พร้อม ที่จะลงกระถางแล้วนะครับ นี่ก็จะต้อง ย้ายลงกระถางได้แล้วนะครับ เพราะว่า หลายต้นนี่ เริ่มโตแล้วจริงๆ ถ้าเรา ย้ายลงไวๆเขาก็จะรากเขาก็จะเดินดีแล้วก็จะโตไว แล้วดูนี่ ด้วยความที่เราผ่าชิ้นใหญ่นะครับเนี่ยอันนี้ก็จะย้ายลงกระถางละเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆเห็นไหมครับ ผ่าชิ้นใหญ่นะครับผ่าชิ้นใหญ่ นี่เป็นหัวได้เลย แล้วดูการให้สี หน้าแบบนี้ก็สวยนะครับ หน้านี้ชอบมาก พระโมคคัลลานะเห็นไหมครับ นี่เขามีแข้ง นี่ใบแรกออกมา มีแข้งเห็นไหมนี่แข้งของเขานะครับ นี่สองแข้งนี้ ปีกคอเนี่ยนะครับ มีอยู่สองแข้งแล้วก็ กัดสีมาแล้วเนี่ยใบแรกเห็นไหมครับ หน้าขาว นะครับ หน้าขาวเริ่มกัดสีแดงแล้ว นะครับ โตไปสวยงามแน่นอนนะครับ ใครที่รอเนี่ย คุ้มมากนะคุ้มมากๆ เพราะว่า ได้หน้าขาวแล้วก็เริ่มกัดสีแดงแล้วด้วย แล้วมีแข้งด้วยเห็นไหมครับนี่แข้งก็ไม่หลุด นะครับ เพราะว่าเราผ่าชิ้นใหญ่ ผ่าชิ้นใหญ่ เนี่ยผ่าชิ้นใหญ่งอกทุกชิ้นเลย แล้วตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะเอาลงกระถางก่อนสัก 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ 8 ต้นนะครับ 8 ต้นจะลงกระถางก่อน นี่ใครที่ยังไม่มีพระโมคคัลลานะตับพุทธประวัติก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวแยกเอาไว้ก่อน นี่อันนี้จะต้องลงกระถาง แล้วก็ต้นนี้ ใครชอบสาย dark นี่มาแล้วเห็นไหมครับนี่ โอ้โห ดูกระทบกับแสงแดดแล้วใบเงามากแล้วก็สีแบบ สีเข้มมากนะครับ นี่คือราหูอมจันทร์ โอ้ใบนี้ มีตรงหูจะมีมิ้นมิ้นด้วยเห็นไหมครับเนี่ย จะมีมิ้นมิ้นด้วยนะครับ อันนี้ ราหู อมจันทร์ นะครับ ใครที่เคยเห็นตอนโตที่เคยอัปเดตให้ดูสวยงามมากใบใหญ่มากนะครับ สาย dark นี่ไม่ควรพลาดเลยราหูอมจันทร์เห็นไหมครับ นี่ สำหรับใครที่ ยังไม่มีนะครับ กำลังจะย้ายลงกระถางให้เขาเจริญเติบโตนะครับต่อไป นี่ก็สวยงามนะครับสวยงามมาก นี่ ให้ดู หน้าแบบนี้ เป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้ นะครับ นี่ก็คือบอนสีที่เรามา อัปเดตให้ดูหลังจากที่ไม่ได้เข้ามา ถ่ายนานพอสมควรเกือบอาทิตย์ได้นะครับเพราะว่า หลายๆต้นเราแยกหน่อเราผ่าหัวไว้ นะครับแล้วก็ให้เขาอยู่ในตู้แบบโดยที่เราแทบจะไม่ได้เปิดตู้เลย นะครับพอการที่เราให้เขาอยู่ในตู้นานๆเนี่ยเขาก็ชอบอากาศร้อนชื้นอยู่แล้วนะครับพอเรามาดูอีกทีนึงเนี่ยก็ เป็นที่น่าพอใจมากนะครับบอนสีโตไวมากแล้วก็ ให้สีสวยแตก ใบใหม่ดีมากนะครับ โตไวให้สีสวย นะครับ สำหรับคลิปนี้หากใคร ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำนะครับจะได้มาอัปเดตให้รับชมกันว่าตอนนี้มีบอนสีชนิดไหนบ้างนะครับใครสนใจชนิดไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ 0808088684 จริงๆอยู่ใต้คลิปก็มีเบอร์ให้แล้วก็มีลิงก์ Facebook ให้ด้วยนะครับหรือใครอยากเข้ากลุ่มไลน์ก็เบอร์โทรที่ทิ้งไว้นี่เลยแอดมาได้ นะครับมาสอบถามมาพูดคุยกันได้ นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร